ไม่ว่าจะกี่ปีผ่านไป เดือนแรกของปีมักจะเป็นเดือนที่มีค่าเสมอ ทุกท่านเป็นเหมือนผมไหมครับ ถ้าทุกท่านเป็นเหมือนผม มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับ ผมมีค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าประกันรถ ประกันบ้าน ประกันสุขภาพ ค่าเทอมลูก จิปาถะค่าใช้จ่าย เยอะแยะมากมายไปหมด แต่ผมโชคดีมากนะครับ เดือนแรกของปี 2025 นี้ ผมได้รับความรักความเมตตาจากทุกท่าน ขอบคุณทุกท่านที่สั่งทำสร้อยพระ ส่งวัตถุมงคลมาให้ผมเลี่ยมกันน้ำ สั่งอุปกรณ์ถักสร้อยพระ สั่งอุปกรณ์เลี่ยมพระ ขอบคุณจากหัวใจนะครับ ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆ ในชีวิต และนี่ก็คือผลงานที่ผมนำมารีวิวให้กับทุกท่านได้รับชม ไม่ว่าจะเป็นสร้อยพระ หนึ่งห่วง สองห่วง ห้าห่วง พร้อมที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาแล้วนะครับ ลูกค้าที่เป็นเจ้าของรอรับสินค้าได้เลย ส่วนเลขพัสดุ ผมก็จะแจ้งท่าน ท่านสามารถติดตามพัสดุของท่านได้ ได้รับของชัวร์ 100% โอโซ่ไม่มีคำว่าโกงครับ